นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะฮะงาน structure แล้วก็งาน พื้นที่เป็น on ground ที่ทรุดนะฮะพื้นทรุดรอบตัวอาคารครับอีกหนึ่ง อี พี นะให้ดูฮะ อันนี้เป็นพื้นที่ทรุดรอบตัวอาคารนะฮะ ลักษณะ จะเห็นชัดเลยนะฮะว่า พื้นจะทรุดรอบตัวอาคารเลยนะครับ อ ของเดิมคง ระดับคงอยู่ประมาณนี้ฮะที่เราเห็นได้นะฮะ แล้วก็ทรุดลงไปนะฮะ อันนี้คือไม่ได้ทำ curb fin นะฮะวิธีการซ่อมก็ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะใต้ล่างนี้เดี๋ยวจะทรุดค่อนข้างเยอะเป็นโพรงใหญ่เนี่ยตัวอะไรเข้าไปอยู่นะฮะพวกงูพวกอะไรอันตรายมากนะฮะ ลักษณะการซ่อมนะฮะ ก็จะเห็นหลายบริษัทหลายช่างเนี่ยใช้แผ่น มาปิดนะฮะให้โฟมมาฉีดอะไรเนี่ยก็ ไม่ได้ผลนะฮะมีปัญหาอีกนะฮะ หมดเงินไป อ่าไม่หลายล้านนะฮะหมด ก็ไม่ได้ผลนะฮะสุดท้ายก็ต้องมารื้อทำใหม่นะฮะ ลองดูนะฮะ ลักษณะแบบนี้ก็วิธีการแก้ไขก็คือ อ่าต้องทางเรานี่จะใช้แบบ เข้าแบบ เข้าไปหล่อเลยนะเป็นค่า เค เอส ซี ค่อนข้างสูงนะฮะเหล็กก็ใช้เป็นเหล็ก พิเศษนะฮะเหล็ก dowel ใช้ coring และเจาะเสียบ epoxy นะฮะ diameter ก็อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง มิลนะฮะ แอดก็ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ แล้วก็หล่อด้วยคอนกรีตรับแรงสูงนะฮะ อาการแบบนี้ก็จะหายนะฮะ ลักษณะ curb fin เนี่ยประมาณถ้าจะให้ดีก็คงต้องต่ำกว่าคานอย่างน้อยประมาณฟุตหนึ่งลงไปนะ ให้พ้นระดับดินค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ ลักษณะนี้นะฮะ ตอนนี้ก็คงนานแล้วก็จะทรุด drop อย่างนี้นะฮะ วิธีการแก้นะฮะ ที่เขาบอกว่าใส่แผ่นมายึดใส่โฟมเดี๋ยวก็พังอีกนะ มันเสียเที่ยวอาจจะถูกกว่าก็จริงนะพอทำคุณทำรอบสองนี่ แพงกว่าแล้วนะครับต้องมารื้อทำใหม่นะ ลักษณะแบบนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ครับเดี๋ยว มีการแก้ไขคงต้องแก้ไขให้ถูกหลักวิศวกรรมถูกวิธีนะฮะ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำแล้วก็จะมีปัญหาอีกนะครับโอเคครับฝากเพื่อนๆไว้ ดูติดตาม รับชมนะฮะเรามีคลิปต่างๆให้ชมไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็ดู คลิปที่เราให้สาระความรู้ได้ที่ช่องเรานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ